รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ทีมงานนี่มาจากจีนหมดเลย
จีนจริงๆโถนี่มานี่มาจากเมืองจีนเลยมานี่เสือผืนหมอนใบมาเรือสำเภาเสือผืนหมอนใบ
ไม่ใช่ อยู่มากี่ปี
ก็อยู่มาประมาณสี่สิบปี
ตอนนี้ก็รวยแล้วสิ
ใช่เสืออยู่หมอนอยู่แต่เรือสำเภาหาย
โอ้โห ไอ้นั่นขยันขโมย
จริงๆอ่ะ ยังยังยังคนไทยเรียกผัก
อ่า
คนจีน
ชาย
ผัก
ชาย
ถั่ว
เต่า
ถั่วงอก
เต่าแง่
จินตลา
เต่าง่อย
ถั่วเหลือง
เล็กตาซอย นี่จีนเราว่าจีนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาไม่รู้นี่
ดูดูคิ้วดูคิ้ว
คิ้วเหรอ
คิ้วจีน
นี่คิ้วเหรอ
คิ้ว
นึกว่าจักรจันทร์ คิ้วเหรอ
คิ้ว จีน
นึกว่าจักรจันทร์ลอกคราบ
อืม
คนจีนเหรอพ่อใช้อะไร
จีน พ่อใช้แส้
อ้าวแล้วแม่
แม่ใช้หัวเว่ย
เฮ้ย จีนแท้ จีนแท้จีนใช้หัวเว่ย
เอาแต่งแต่งชุดจีนก็ต้องใช้หัวเว่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดใส่ชุดฮันบก
ฮันบกเกาหลี
อ่า
ก็ต้องใช้ซัมซุง
แล้วถ้าเกิดใส่สูทเดินมาหลังรอๆใช้อะไร
ใช้ไอโฟน
ถ้าเกิดไม่ใช้หัวเว่ยไม่ใช้ซัมซุงไม่ใช้ ไอโฟน แล้วเราจะใช้อะไรโทร
ใช้ของเพื่อนโทร
ไปเข้าก้อนนู้นเลย
อันนี้ก็จีนครับ
อ่า
อย่างพ่อ
พระบิดาพระบิดา ใช่พระเตีย
พ่อจีนสิเออ
พ่อพ่อจีนนะพ่อ
เตีย
น้องสาว
อ้าว แม่ก่อนไม่ใช่เหรอ
แม่ก่อนนะ
แม่ก่อน
อย่าข้ามเลย
แม่ แม่
ข้ามอ่ะเฮ้
นี่จีนแท้
รู้ได้ไง
หัวเหมือนเก่าลัก
พ่อ
เตี่ย
แม่
อามา
น้องสาว
อาหมอย
น้องเขย
อาทิตย์กาโตะ
เอ๊ะ
อาทิตย์เฉย
เฉย
อาทิตย์อาทิตย์
น้องเขยเพิ่งบวชมาศึก
อ๋อไปบวชแล้วศึก
อะไรนะบวชมาศึกอะไร
บวชเพิ่งศึก
น้องเขยเพิ่งบวชมาศึก
บวชมาศึกอะไร
บวชเพิ่งศึก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมจะฟังร้องเพลงนะคุณมาเล่นตลกอะไรของคุณคณะตลกหรือเปล่าเนี่ยคุณเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม ร้องซิงเกิลล่าสัตว์ให้พี่ฟัง
ล่าสัตว์นี่คุณเป็นตลกใช่ไหมเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ก่อนป่ะ
ชอบป่ะชอบตลกหรือเปล่าชอบตลกป่ะ
ชอบตลกที่อยู่ที่ร้านนะคะเขาชอบเล่นตลกเหมือนกันให้เขามาแจมด้วยได้ไหมคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวถาม
คุณชอบเล่นตลกเหรอ
เขามีตลกในดวงใจ
ชอบ โอ้ยผมดูวิดีโอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยฮะ
โอ้โหนี่พูดตั้งแต่สมัยวิดีโอเนี่ย
วิดีโอตลกเหรอคะ
วิดีโอนี่อายุนี่เฉียดพวกเราแล้วล่ะ วิดีโอคุณก็ชอบดูตลก
ใช่ครับ
ชอบตลกคนไหนเป็นพิเศษ
อาเด๋อดอกสะเดาฮะ ตลกในดวงใจเลย
อาเด๋อดอกสะเดา
ใช่ครับ
ตั้งแต่เด๋อดูดีดอนแดง
อ่าทานเกิดทันครับเกิดทัน
แม่วันนี้ผมไม่ได้หาท่านมาด้วยนะครับเรียกว่าท่านนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ของตลกเลยแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนะฮะที่หน้าเหมือนอาจารย์เด๋อดอกสะเดามาก
มีเหมือนมีไฝตรงนี้
มีไฝแกะมาเลยแบบว่าแล้วเล่นมุกอะไรเหมือนอาจารย์เด๋อเปรียบเลย
ก๊อปปี้มาเลย
พอจะเล่นกับคุณได้ไหมครับ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
คู่แข่งเด๋อดอกสะเดาครับ
คือเขาคือ
เด๋อดาวอังคารฮะ เดี๋ยวดู
ใส่เม็ด
ไป
โอ้เม็ดเบลเลอร์เลย
เอ้า อันนี้เดี๋ยวนี่ไฟหรือเห็ดหอม
กดปุ่มนี้จะระเบิดทั้งร้านไหมเนี่ย
ไปเตรียมตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ไฟใหญ่กันทั้งบ้านไหมครับ
โอ้ยทั้งบ้านอ๋ออ๋อพ่อผมเมเจอร์เทนนิส
โอ้ยแล้วแม่
แม่เท่าแตงโม
โอ้ยแล้วปู่อ่ะ
ปู่นี่เท่าเข่ง
โอ้โห
แต่ตอนตอนนี้ตายแล้ว
เป็นอะไรตายอ่ะ
ไฟทับหน้าตายไฟทับหน้าตาย
เขาอยากเล่นตลก
อาจารย์ฮะลุงครับพี่เอสที่เป็นนักร้องเนี่ยเขาบอกเขาชอบเล่นตลกเขาอยากเล่นตลกครับ
อ๋อเป็นนักร้องด้วย
เป็นนักร้องนะครับ
เป็นนักร้องด้วยเล่นตลกด้วยเป็นนักร้องเนี่ยเราต้องเข้าใจวิธีการร้องเพลงของตลกเอ้ยของนักร้องนักร้องนี่ไม่สักว่าไม่ใช่สักแต่ว่าแต่เปล่งเสียงออกมาเฉยเขามีวิธีการร้อง
อาจารย์มีแนะนำไหมครับ
มีมียังไงบ้างฮะมันร้องแบบไหน
ร้องออกจากนี่จากนี่
ท้อง
ท้องพุงพุงนี่ท้องนี่แหละนี่แหละ จากปอด
อ่า
จากลำคอ จากจมูกหรือนาสิกเนี่ย
อ๋อร้องหลายแบบจากท้องจากปอดจากลำคอจากนาสิก
ถูกต้อง
และอย่างที่คนที่นักร้องที่ร้องจากท้องมีใครบ้าง
ตัวอย่างง่ายๆชายเมืองสิงห์วัด วัดโม
เขาเก่งเก่งท้องเก่งท้อง
จับดูเด็ดท้องไหมแข็งไหมแข็งไหม
แข็งแข็งแข็ง
ใช้จากท้อง
ไหนลองลองที่ลองลองลองใช้ท้องแล้ว
เอ
ไม่ไม่ ไม่ถ้าออกจาก
ข้าวโพดป๊อปคอร์น
โพสาลี
ทำไมเขาเล่นกับผมงี้
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ถ้าร้องจากท้องคืออย่างพ่อชายเมืองสิงห์
ใช่
ใช้ท้องร้องและนี่ร้องออกจากลำคอใคร
ลำคอนี่ต้องร้องเพลงประเภทพวกปลุกใจ เคยฟังสันติรุนเพไหม
สันติ
ที่ร้องเพลงอะไรนะไอ้ ดักแผ่นดินอะไรนี่ป่ะ
อ่านี่แล้วแต่ก็ร้องเพลงเพลงออกจากลำคอ
ไหนร้องโชว์แบบว่าร้องจากลำคอ
ขอฝันไฟ
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ
อันนี้ไอไอไอ
ขออีกทีขออีกทีครับ
ขอ ขอฝันใส่กันไว้นะถอดคนเดียว
ได้ได้ได้
ขอฝันไฟ ไหนไม่ไหววะ
น้ำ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 นะคุณเอ๊ะคุณลองร้องจากลำคอแบบที่อาจารย์เด๋อดาวอังคาร
ขอ
ขอฝันไฟ
สุดยอด
ไฟฝัน เหลือเชื่อ
สุดยอด
มาก
ขอ คนละยี่สิบได้
ไม่มีขอคนละยี่สิบ
ร้องเรียอะไรอีกแล้วนักร้องเรียอะไรอีกแล้ว
เออทำไมตะกี้ไม่ร้องอย่างเงี้ยวะขอคนละยี่สิบ
ตะกี้ขอน้ำกินหน่อย
นี่เออแล้วอย่างเมื่อกี้ร้องขอมีบอกว่าร้องจากจมูกนี่เขาเรียกอะไรนะ
นาสิกร้องนาสิก
ร้องนาสิก
นาสิกกับนาสารนี่ไกลกันไหม
ใกล้ๆกันเองมานี่ดิ จะถีบให้กันถึงนา
นาสิกนาสารอยู่นู้นน่ะมีสิทธิ์ลงนรกเลยนะ
ชุดเหมือนกันอยู่ใกล้กัน
ร้องแบบนาสิก
เห็นไหม
ใครใครใครร้องคนนี้
ถนัดศรี
อ๋อ
ศรีสวัสดิวัฒน์
เขายังอยู่ไหม
ยังฮะ
เขายังอยู่
อยู่อยู่ฮงซุย
ตายแล้วดิ
ถามอะไรไหม
ไม่ครับ
ยามกับรปภนี่เหมือนกัน
แล้วแต่แล้วแต่เขาจะแต่งตั้งตำแหน่งให้
กินไปไวอย่าไปยุ่งกับเขา
แรกๆเขาเรียกยามพอถัดถัดมาเขาเรียกรปภแต่ถ้าใช้ดีเรียก security
ไม่ร้อง
ยาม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 เอายามนะ
ยามเช้าพี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึง การดา
เล่นซะเยอะ
ไอ้แล้วมาห้ามอีตอนเนี้ยอีตอนยามเช้าแรกไม่ห้ามนะ
เราก็ไม่รู้เป็นจริงหรือเล่น
ไหนดูดิเออมาฮัลองร้องแบบนาสิกดิ
นาสิก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดจมูกหน่อย
ขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่
พี่ปิดแล้วเราโชว์นาสิกนิดนึง
นาสิกหรือกระดิ่งเจ้า
ทีนี้เอาร้องแบบเต็มๆเลยได้ไหมครับอาจารย์
เต็มเต็มเพลงเออเอาเพลงอะไรอ่ะ
อันนี้แบบเนี้ยแต่งชุดจีนๆมาอย่างนี้
ผมชอบร้องเพลงประจำเทศกาล
เทศกาลมีเพลง
ตรุษจีนนี่แต่งตัวจีนนี่สงกรานต์ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้ที่
ลอยกระทง
ก็ไม่ได้ ต้องเพลงจีน
อ่า
ตรุษจีนแล้วละนี่โชคดีแล้วละนั่นแล้วก็เชิญถูกพันไหว้เจ้า ตรุษจีนแล้วเราโชคดีแล้วเรามารับอ่างเปาทุกคนสิ่งนี้หัวชายตัวทั้งขอให้ทุกท่านเฮงลง
ตัน
ขอให้ฐานะสูงส่งขอให้ท่านจงสุขี
อะไรอ่ะ
ซออี
อ๋อ อันนี้อะไร
ซออูติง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 
อันนี้อะไร
ตะแค
อ๋อ
แควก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 
อันนี้อะไรอ่ะ
ครับครับ
ฮะ มันมาทำไมตัวเนี้ย
มันโผล่มาดูว่าแม่มันหรือเปล่า ไม่ใช่มันก็ไปแล้ว
โอ้
ชอบมากเลยค่ะ
ถือว่าเป็นความสามารถนะมันอยู่ที่นี่
ต้องลองอีกได้อย่างนี้
ได้นะคุณเอ๊ะได้นะ
ได้ได้เลยครับได้ความรู้เยอะเลยครับผม
ลองออกจากหูได้ไหม
ลองจากหูลองออกจากหู
ไม่ได้นะหูหูอื้อ
ขอบคุณอเดอมากๆลุงเดอไปประจำเคาน์เตอร์ไวๆต่อเลยจ้าหนูจ้างเขามาหนูอยากร้องเพลง
อ้าวฟังไว้ละกันวิธีการร้อง
อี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 
ไม่ใช่
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
เพลงที่แบบน่ารักน่ารักต้องพ่อแง่แม่งอน
ดนตรี
ช่วยผมด้วยนะฮะ
ได้
จอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันนาแสนจะเศร้าคิดคิดถึงพี่หรือเปล่า คราวที่แรมร้างไกล เฮ้ยร้องด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องด้วยดิ
ไปไปไป
เอออีกทีได้อีกทีนะพี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันนะแสนจะเศร้าคิดอะคิดถึงพี่หรือเปล่า เราต้องแลมล้างไกล เฮ้ย
เฮ้ย
ร้องด้วย
ชอบเต้นนะคะ
ฮะ
ชอบเต้น
เต้นในหนังแค่นั้นก็พอแล้ว ตอนเนี้ย
ขออีกรอบ
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดคิดถึง พี่หรือเปล่า เมื่อคราวที่แลมล้างไป
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างแม้แต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จะงองอนรำไป
ไม่คิดมาห่วงใย
ไม่รักที่ไม่มา
ใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
สีวิเศษนักเรื่องรักเรื่องร้อนจะรักสมัครใจ แม่ไม้จงเมตตาใครประนามต่ำช้าและยังศรัทธาแม่ไม้
เดี๋ยว อะไรนะพ่อแง่แม่งอนนี่มันรักแม่ไม้เอามารวมกันได้ยังไงคุณเป็นนักร้องจริงปะเนี่ย มันมั่วไปหมดแล้วเพลงอะ
เวลาเขาไปงานนอกเขาก็มั่วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนักร้องแต่งเนื้อใหม่เพลงตัวเองแต่งเนื้อใหม่เลยค่ะ
ผมไม่ถือไม่ถือไม่ถือ
สเปะสปะแบบนี้ถ้าจะเอาแบบงานแบบน่ารักน่ารักนะคุณ
เอาไง
เอาแบบอ่ามีลีลาดกันหน่อย
เออ
ลีลาลี
ลาด
เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหม
เต้นได้ค่ะ
ลาดกะเพราหรือลาดดำเนินเฮ้ย
ลีลาดจังหวะ
เตรียมตัว
บุลเลตบุลเลต
อ๋อบุลเลตลีลาด
ว้าย ลีลาดลีลาด
โดนตัวได้เหรอคะ
ได้ได้ได้
ขออนุญาตนะสามี
ตามสบาย
เฮ้ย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 
หมุนนะคะ รับด้วยค่ะรับด้วย
ไอ้ยอม
รับด้วยรับด้วย
โอ้ย
ดูด้วยดูด้วย
เอ้ย
รับด้วยนะรับด้วยนะ หมุนแล้วรับด้วย ไปเลย
ไม่ได้หรอกค่ะ
จริงเหรอ
อ้าว ตายแล้ว
นิดเดียวก็ลงแล้ว
ยังไม่ตายก็ลุกได้นี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังยังแม่พี่เอ๊มายังไม่ได้ร้องเพลงดังๆของพี่เอ๊เลยนะคะ
โอ้โห
จัดให้ซะหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เลยครับได้ครับมีหลายเพลงเลยฮะ
อย่างอย่างเพลงแรกเพลงแรก
อ่านี่นี่เลยเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเตรียมตัว มองไปทางซ้ายแล้วก็ติดมองไปทางขวาแล้วก็ติดมองไปทางหน้าแล้วก็ติดมองไปข้างหลังแล้วก็ติด
พอเลย คุณถือได้ยังไงไปเอาเพลงหนีรถติดของเมธาฟ้าแวบๆมาร้อง ผมจะโทรไปบอกเขาให้ฟ้องคุณให้หมดตัว
เขาไม่ฟ้องหรอกค่ะเมธาฟ้าแวบๆแบบเขาตายแล้ว
คุณรู้ได้ไง
เมื่อคืนไลฟ์สดนานเมียรำคาญแทงตายคาไลฟ์เลยค่ะ
ผมไม่โกรธคุณแล้ว
โกรธใคร
แต่คุณต้องเคลียร์กับผมหน่อย ร้องเพลงอื่นสิครับเพลงเขาดังๆเนี่ยผมเห็นเยอะแยะร้องให้ผมฟัง
เอาเพลงดังๆของคุณได้ไหม
ได้เลย
เพลงแรกที่ดิฉันชอบเลยใจกลางความรู้สึกดี
ๆมาละถึงมาวังเวลา
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเพราะจากนี้ไปจนนิรันดร์
ฉันไม่เคยรัก
อ่ะไม่มีตรงกลาง
ใครจะพยายามสร้าง
กลับมา
กลับมาได้หรือเปล่า จบสักเพลงไหมวะเนี่ย
ร้องไม่ได้อะไรเพลงบ้าอะไรมีแค่สี่ห้าคำเอง
อ๋อร้องได้แค่นี้เราร้องเลี่ยงลิขสิทธิ์ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เลยถ้าอยากฟังเพราะๆแบบนี้ต้องไปหาฟังเอา
ไปหาฟังเอานะคะ
ใน YouTube นะครับผม
เออ
แต่ชอบมากๆเลยนะคะไปค่ะเข้าห้องเลยค่ะ
เฮ้ยผัวอยู่นี่นี่ เขาได้รับค่าตัวอะไรยัง
อ๋อคุณเอาไวๆไปหนึ่งกล่อง
ไปเอาไวๆไป
โอ้โหนี่
เอารสอะไรเอารสอะไร
เอารสอะไรดี
ได้ทุกรสเลยครับผมเอาหมูสับต้มยำมาเลยนี่
หมูสับต้มยำนี่
เธอบอกเลย
ไวๆรสหมูสับต้มยำฮะเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะหอมกลิ่นมะนาวมาก
รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
หมูสับ
อันเดียวไม่พอหรอมั้ง
รสหมูสับก็มีนะคะ
โอ้โหนี่
นี่ค่ะรสหมูสับซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวสุดๆเลยค่ะ
โอ้โหนี่ชอบมากเลยครับผม
เอาไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่าตัวไม่มีนะคะ
ครับผมกลับบ้านได้ยังครับ
กลับบ้านได้เลยค่ะไหนๆขอขอใจกลางความรู้สึกดีๆนะคะ
มาละถึงมา
ขอบคุณมากขอบคุณเขา จัดให้เขาไป
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้เลยพี่ผู้อารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์ไหนชอบถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าได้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  อะไรครับถ่ายด้วยกันสิ
ไอ้ไอ้เอจิรากรช็อตด้วยช็อตช็อต สิ่งไม่ดีจะออกไป
ถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมั้ง
เอ้ย
เขายังคนนั้นยังยืนอยู่เลยน่ะ
หลักโหราศาสตร์แล้วต้องเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเสมอ
อ๋อ
ถูกต้องนะครับ
วันอาทิตย์โชคชะตาราศีเป็นยังไงคะช่วงนี้
ตามโหราพาเนี่ย
โหราศาสตร์